ปั๊ม 1 แรงถึง 3 แรงเนี่ยต้องใช้แผงโซล่ากี่แผงนะครับ เราจะต้องคำนวณยังไงให้ปั๊มใช้งานได้เต็มที่นะครับ เดี๋ยวผมจะมาไขความกระจ่างให้เพื่อนๆฟังนะครับ ก่อนอื่นเนี่ยถ้าใครชอบคอนเทนต์แบบนี้นะครับเพื่อนๆช่วยกด subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลามีเนื้อหาใหม่ๆเนี่ยจะได้แจ้งเตือนเพื่อนๆนะครับ หลายคนเนี่ยมีปั๊มอยู่แล้วนะครับแต่อยากจะเอาระบบโซล่าเซลล์เนี่ยมาใช้นะครับบางคนเนี่ยก็ไปซื้อปั๊ม DC มาเนาะแต่ว่าหาขนาดแผงตามคู่มือเนี่ยไม่ได้นะครับจะเปลี่ยนขนาดแผงเนี่ยก็ไม่รู้ว่าต้องใช้แผงโซล่าเซลล์กี่แผงแล้วต้องดูอะไรบ้างนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เข้าใจประเภทของปั๊มน้ำที่ใช้กับโซลาร์เซลล์หรือว่าระบบต่างๆเลยนะครับแนะนำให้ไปดูคลิปเรื่องของประเภทของปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ก่อนนะครับสมมุติว่าเราต้องการใช้ปั๊มน้ำขนาด 3 แรงนะครับคำถามคือเราต้องใช้แผงโซล่าขนาดเท่าไหร่แล้วก็เป็นจำนวนกี่แผงนะครับตรงนี้เนี่ยจะมี 2 จุดใหญ่ๆที่เราต้องดูนะครับก็คือกำลังของแผงนะครับหรือว่าวัตต์เนาะแล้วก็แรงดันรวมของระบบนะครับหรือว่า voltage นะครับอันแรกที่บอกไปก็คือกำลังไฟนะหรือวัตต์นะครับสำหรับปั๊ม 1 แรงเนี่ยจะเท่ากับ 745 วัตต์นะดังนั้นปั๊ม 3 แรงเนี่ยจะเท่ากับ 2,235 วัตต์เนาะเราก็เอาวัตต์ของปั๊มเนี่ยไปคูณ 1.5 เลยนะครับจะได้ขนาดของกำลังแผงคร่าวๆนะครับอันนี้เป็นสูตรลัดที่คนทั่วไปใช้นะเอาเป็นว่าเลขนี้เนี่ยสามารถเอาไปใช้ได้เลยนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่นปั๊ม 2,235 วัตต์นะครับแล้วก็คูณเข้าไป 1.5 เนาะได้ทั้งหมด 3,352 วัตต์ก็คือเราใช้กำลังแผงรวมเนี่ยทั้งหมด 3,350 ถึง 3,400 วัตต์ได้เลยนะครับทีนี้เราจะใช้แผงขนาดเท่าไหร่จำนวนกี่แผงดีเนี่ยให้เราดูที่แรงดันนะครับอย่างเช่นในตัวอย่างนะครับอินเวอร์เตอร์เนี่ยสามารถรับแรงดันได้ในช่วง 200 โวลต์ถึง 450 โวลต์นะครับเราก็เอาตัวเลขกลางๆนะเราก็เอา 200 กับ 450 เนี่ยมาบวกกันนะครับแล้วก็หาร 2 ก็จะได้ตกอยู่ที่ประมาณ 325 นะครับเราก็เอาตัวเลขที่ได้เนี่ยมาหารด้วย VMP ของแผงนะครับอย่างเช่นแผงในรูปเนี่ยจะมี VMP อยู่ที่ 11.6 โวลต์นะครับแล้วก็เอา 325 หารด้วย 41.6 โวลต์นะครับจะได้เท่ากับ 7.8 เนาะจะได้ว่าเราควรใช้แผงโซล่าเนี่ยทั้งหมดเป็นจำนวน 8 แผงนะครับแต่คำถามคือแล้วเราควรจะใช้แผงขนาดเท่าไหร่เนาะแล้วก็เอาตัวเลข 3,350 หรือว่า 3,400 ที่หาได้เมื่อกี้เนี่ยมาหารด้วยจำนวนแผงที่เราหาได้นะครับอย่างเช่นเราเอา 3,400 วัตต์เนี่ยมาหารด้วย 8 ก็จะได้ 425 วัตต์เราก็สามารถที่จะใช้แผงขนาด 400 ถึง 450 วัตต์เป็นจำนวน 8 แผงได้เนาะอีกอย่างหนึ่งเนี่ยคือมันจะมีปั๊มที่ไม่ได้เป็นช่วงของ voltage มาให้นะครับแต่จะเป็นลักษณะเช่นปั๊ม 24 โวลต์ปั๊ม 48 โวลต์นะครับส่วนมากพวกนี้เนี่ยจะเป็นการต่อแผงขนานนะครับแล้วก็ให้แรงดันของแผงเนี่ยสูงกว่าแรงดันของปั๊มเล็กน้อยนะครับ ก็วันนี้ประมาณนี้นะครับยังไงขอบคุณที่ฟังจนจบนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมไปติดตามเนื้อหาดีๆบทความใหม่ๆที่เว็บไซต์ energyfordummy.com ด้วยนะครับวันนี้เท่านี้ครับสวัสดีครับ